ฮึบเอามาดูสองกล่องเนี้ย มาจากช็อปลิเวอร์พูลเลยนะจากแอนฟิลด์หนักเลย นี่เป็นของจากช็อปลิเวอร์พูลแล้วเดี๋ยวมาดูกันมาเปิดกันว่าสั่งอะไรไปบ้าง อ่ะมาดูกล่องนี้นะ โอ้โห เป็นไงเล่า กล่องแรกรองเท้าไปแล้ว มาดูชุดนี้ นี่เลย
อืม
ว้าว เฮ้ยเจ้า
โหเนื้อผ้านี่งดงามจริงครับ
เข้ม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 หน่อย
ออกแนวแบบดุๆหน่อย
ตัวนี้32 ปอนด์โอ้แล้วก็เฟี้ยวนะ อ๋อ LGBT สนับสนุนการรักร่วมเพศใช่ไหม
โอ้ยตัวนี้งดงามเลย
ไซส์ M This is
แอนฟิล
Anfield ว้าว โอ้ยนี่สวยนี่สวย สัญญาเท้า
อลิสันเบเกอร์